สวัสดีครับนานาอาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะ นี่มาต่อนกเขาเหมือนเดิมนะ เอาวันนี้ เอาไอ้เจ้าหลอดออกครับ หลังจากเอานกใหม่ออกอยู่สองสามวันครับนานา เหี่ยวครับ นกใหม่ เขาครับไม่ติดเนาะ นี่ก็เลยพาเจ้าหลอดออกมาเที่ยวป่าครับ ผมใส่ไว้นี่ครับนี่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  ปลายมือผมนี่ครับ นกนอกพุ่มครับ มีนกมาลบแล้วครับมีนกมาเลี้ยงแล้วครับมันเลี้ยงอยู่ฝากกันนี่ครับ ฝากกันนี่ครับ โดยเจ้าหลอดจะดึงลงมาได้ไหมครับ นี่ครับนกป่าขันอยู่นี่ครับ ที่แรกผมว่ามันจะใส่พุ่มนี่แหละครับ ผมเคยเอานกใหม่มาฮัดใส่พุ่มนี่แหละครับนกป่ามันเข่าครับผมไม่น้อย เลยเดินมาเห็นต้นนี้ผมก็เลยแย่ต้นนี้ครับ นี่ครับมันขันอยู่พุ่มใหญ่นี่ครับเนี่ยแต่ใส่ต้นนี้เหมาะเลยนะนาเอ้ย มาดูไอ้เจ้าหลอดจะดึงลงได้ไหมครับนั่นน่ะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงนกหรอกครับ ผมอยู่เหนือลมพอดีครับ นกป่าเสียงกลางครับนั่นน่ะ ครับเสียงคันอยู่พุ่มนี่ครับพุ่มใหญ่นี่ครับ เนี่ยแต่ใส่ตัวนี้มันจะเหมาะเลยครับโอ้เสียดายครับ มักง่ายครับผม ต้นเคยใส่ไม่ใส่ครับ อากาศก็ปิดๆครับ ลมก็แรงครับนั่นน่ะ โอ้มีตัวเขาแต่ไม่ติด ไม่โดดครับออกจอยครับนั่นน่ะเอ้ย ฟังเสียงนกไม่รู้เรื่องครับ เลยออกแล้วครับ โอ้ผมก็ไม่เห็นครับมันลอยเขาแต่มาอะไร มันเขาไปกระโดดคูกันตัวนุ่นครับ ตัวนี้ผมใส่นะเนาะเนาะ จะเขียนง่ายครับในของเลยครับนกป่าครับ เอ๊ะมันบอกเขาไอ้หลอดแต่มาอะไรมัวแต่หันไปมองนกตัวนุ่นครับ พ่อเสียงไอ้เจ้าหลอดคูคูคูผมเอาคูอะไร เลยออกจอยครับ เอ๊ะ นี่ครับไอ้เจ้าหลอด ปลายมือผมครับ เมื่อกี้นกป่ามาจับอยู่ทางบนนี่ครับ บนยอดนี่ครับ ผมหันไปเห็นบินออกพอดีเลยครับ โดยเจ้าหลอดดึงอีกรอบครับ นะครับ มันฉาบมาจับต้นใหญ่แล้วนะน่ะมาจับต้นนี้ครับนี่ นี่ครับ จับต้นนี้ครับไอ้เจ้าหลอดอยู่นี่ครับ ดูครับจะลงไหมนะน่ะเอ้ย จะลงอีกรอบไหมครับ นกเสียงกลางครับ อุ้ย อุ้ยเชิงจะมีคารม ครับนั่นน่ะ มันฟังไม่ค่อยชัดครับมันเวี่ยวๆครับนั่นน่ะเอ้ย จะจะลงนี้ไม่ดอมนี่ จะซูมไปหาไอ้เจ้าหลอดไปเลยครับ อุ้ยมีคารมครับ อือหือเจ้าโกโตโกโก้ครับ อืมโจกุโต โกโตโกโก้ ดูเจ้าหลอดจะดึงลงได้ไหมครับ โจกุโตโกโก้เลยครับ นี่ครับไอ้เจ้าหลอดยังอยู่ที่นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ ดูจะดึงลงได้ไหมน่ะน่ะ อู้เลี้ยงดีด้วยครับ อู้เรียกลงกุกครับ ฮึ ฮึ เรียกลงกุ๊กครับ มีเจ้ากุโต้โกโก้แล้วก็เรียกโกโก้โกโก้โกกครับโอ้ ฮึ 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 อู้เรียกลงกุ๊กโคตรบ่อยเลยครับ ได้รอได้ยินเสียงเขาเรียกลงกุ๊กเลยโยนเลยครับ <laughs> นั่นน่ะ โอ้ ปวดหัวสีกเดียวเลยครับ อ๋อนั่นน่ะนกป่าเป็นนกสองกุ๊กครับ สองกุ๊กเรียกลงกุ๊กครับ ตีตะไลแล้วครับโอ้ยไม่ยอมลงครับนั่นน่ะเอ้ย โอ้ตีตะไลไปจับ อีต้นที่ผมจะใส่แล้วครับนั่นน่ะเอ้ยต้นนั้นครับ ต้นที่เคยเขาไอ้ นกไหมครับ เป็นนกสองกุ๊กครับมีคารมครับ เจ้าพุทโธโกโก้ โกโก้โก้โกโก้โก้โกโก้โก้กกครับ ไปคูอยู่นั่นครับต้นนั้นครับ โอ้ยน่าเอ้ยไม่เข่าซ้ำครับไอ้สองกุ๊กครับ สองกุ๊กคารมเสียงกลางครับกระทุงลงคำนึงกระทุงลงครับ นี่เว้ย สุดยอดครับ นี่ กี่มัน มาจับต้นนี่มาคูอยู่ต้นนี้ ไปแล้วครับ โอ้วันนี้ต้องกลับแล้วนะนาเอ้ยเดี๋ยววันหลังมาตามใหม่ครับสองกุกเสียงกลางกระทุงลงครับ มีคารมครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับ นกตัวนี้ครับ แต่เรากระทุงลงโคตรหลายคำแต่ดีมันเป็นนกสองกุกครับ ผมเคย เล่นอยู่ตัวนึงครับกระทุงลงครับนกสองกุกโอ้ติดดีครับนานาเอ้ย โอ้เดี๋ยวผมจะต้องมาตามครับ อุ้ยเกือบ วันนี้ผมก็ ลานาหน้านะครับวันนี้ ไม่มีแต้มครับ พาเจ้าหลอดออกมาเที่ยวเนาะนี่ครับนี่ นี่มาจับต้นนี้ครับไม่ยอมทิ้งตัวลงครับต้นใหญ่นี่ครับ นี่ครับจับต้นนี้ครับไม่ยอมทิ้งตัวลงมาครับ โอ้เสียดายครับ วันนี้ก็ฝากนะหน้ากดไลค์กดติดตามกดแชร์กดติดกระดิ่งนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ